ไม่แน่ใจว่าปลูกได้กี่ปีแล้วครับ ปลูกกี่ปีแล้ว
ห้าปีประมาณห้าปีหกปีนะ
ประมาณห้าปี แล้วได้ผลผลิตกี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเป็นลูกเนี่ยครับ
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนที่ที่เห็นนี่เนาะ
ต้นสองต้นนะ ครับ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วให้น้ำนี่ให้ยังไงวันหนึ่งให้เช้าเย็นหรือวันเว้นวัน
เขาสองมื้อสามมื้อมื้อที่สามมาให้อะครับ
อ๋อสองสามวันให้ครั้ง
ครับ
ให้นานไหมครับ
ชั่วโมงนึงนะครับ
อ๋อชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นทุเรียนโตแล้วเนาะเป็นทุเรียนโตแล้ว
ครับ แล้วดินมันก็เป็นเนินนุ่มที่ว่ามัน
เออเออ ใช่ใช่
ล้มไหลไปเดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว
ครับอ่าใช่มันแห้งเร็วด้วย แล้วแล้วฝนมันทิ้งช่วงด้วยครับเนี่ยหญ้าก็ยังยังเหี่ยวเลย
เนี่ยตัวนี้น่าสนใจลอง
นะครับ
ลองลองดูยังครับนี่มันคือโรคอะไรเนี่ย
ครับ อืม
อาการเนี้ย
มันลำต้นแตกไหมล่ะครับ
มันปีมันหายไปเลยครับเหลือแต่เนื้อเลยอะ
โอ้โห
ข้างนึงอะโรคอะไรอะ
ครับ แล้วปุ๋ยอันนี้รู้ไหมว่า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 ใส่ปุ๋ยอะไร นานไหมใส่เห็นมาใส่เนี่ยใส่
นานเหมือนกันครับเพราะว่าเขาเล่นเขาใช้แต่ชีวภาพอันนี้
อ๋อใส่แต่ชีวภาพ
กับขี้งัวไว้นะครับ
อ๋อแต่ใส่ไปนานแล้วเนาะแต่ตามตามพื้นนี่ไม่เห็น
ใส่ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกวังเดือนแล้วเลยก่อนครับเนี่ยใส่ขี้วัว
อ๋อน่าดูแล้วน่าจะเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้เนอะมั้ง
ครับ
ครับ แล้วไอ้ฉีดพ่นทางบงทางใบอะไร ฉีดยังไงบ้างครับ
ฉีดบ่อย
ฉีดบ่อยไหมอาทิตย์ละครั้งหรือยังไง
สองอาทิตย์ครั้งครับ
สองอาทิตย์ครั้งอ๋อก็หลักการเดียวกันเนาะฉีดฮอร์โมน
ฮอร์โมนกับยาฆ่าแมลงนะครับ
อ๋อรวมกันใช่ไหมครับ
ครับ
เอ๊ะฮอร์โมนนี่เป็นฮอร์โมนอะไรเนาะเนาะ
ไม่รู้เขาครับผมไม่ค่อยสนใจ
ต่อ อ๋ออืมอืมอืม
ผมงานหลายอย่าง
เหรอแล้วแล้วแล้วคนที่ปลูกเอ่อส้มโอนี้ฉีดฮอร์โมนเดียวกันไหมล่ะ
ผมใช้ฟาดมนไซครับ
อะไรนะ
ฟาดมนไซ
พาร์ท
ฟาดมนชัย
ฟาสอ๋อดีไหมพอใช้แล้วรู้สึกดีไหม
ก็ว่ามันก็ดีเติบกว่าครับเพราะว่าผมเอาไปซีดประคำมันก็
เหรอ เหรอ
ใช้ได้กว่าครับปีที่แล้วแหละ
เหรอเป็นฮอร์โมน
ครับ
เป็นธาตุรวมธาตุอะไรนี้ใช่ไหมครับ
ฮอร์โมนมันเป็นสารชีวภาพครับ
อ๋อเหรอเอ๊ะเดี๋ยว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 ขอดูตัวอย่างเนาะซื้อที่ไหนครับ
ซื้อกล่องทัพภาคอีสานนะ
กองทัพ
สาวลบสักไข่อยู่นะ
ที่ไหนนะ
ฟังรายการวิทยุนะ
ตรงนี้มั้งตรงแถวเรือนจำหญิงใช่ป่ะตรงแถวเรือนจำหญิงเหรอ
สั่งซื้อหรือยังไงหรือในหรือไปซื้อเอง
แถวเรือนจำ
ไปซื้อเองครับ
แถวเรือนจำหญิงกันบ่
อ๋อ
สักหลงบ่
เออเห็นแล้วจัดครับนั่นแหละจำซ้ายนั่นแหละ
สักหลงนะกองทัพภาคสามนะร้องกับสถานีโทรทัศน์กองทัพภาคสามไง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอครับ
สถานีวิทยุนะ
อ่าสถานีวิทยุเนี่ย
อืมแล้วแล้วแล้วพอฉีดเข้าไปแล้วใบมันเป็นไงใบเขียวใบใหญ่ใบหนามันดีไหม
ดอกมันก็ติดดีกว่าครับ
ดอกก็ติด
อืม
แล้วกรณีถ้าผมปลูกต้นต้นต้นยังไม่พร้อมที่จะให้ลูกอย่างเงี้ยผมต้องการให้มันใบเขียวใบใหญ่ใบเงามันเนี้ยมีมียาอะไรดีมีฮอร์โมนอะไรที่
ก็เร่งใบนะครับผมว่า
ช่วยยืด ทางใบ
ผมว่าเออทั้งใบนะ
เหรอเคยใช้ตัวไหนครับ
ผมแค่เล่นนะผมเล่นแต่ปุ๋ยสิบห้า
อ๋อสิบสิบห้าใส่ทางดินเน้นทางดินอ๋อ เห็นทางดิน
อันนี้ส้มโอผมไม่ได้แต่งกิ้งรู้
ครับ
ห้าปีปีนี้
อืม ครับ
แต่ส้มโอโคตรงามเลย
อืม งามไหมส้มโอ
โอ้โหงามครับ
เอาส้มโองามนี่ก็แสดงว่าใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ครับแต่ก่อนผมใช้สิบห้า
ใช่ไหมครับ
ต้นสวยมากเลย
สิบห้า สิบห้ามาตลอด
ครับต้นละกำสองกำ
อ๋อ ต้นละกำมาตลอด
ครับสองเดือน
แล้วทางใบให้อะไร ทางใบ
ทั้งใบกันเนี่ยครับฟ้ามันใช้เนี่ยนะ
ฟาดมูชัยที่ว่านี่นะ
ครับ
อ๋อ
ไม่เป็นโรค
ซีด
มีซองมีอะไรไหม เดี๋ยวผมจะขอดูว่ามันเป็นธาตุอาหารหรือเป็นธาตุรวมแบบไหนยังไง หรือว่ามันเป็นฮอร์โมนรวม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวต้อง เพราะผมบริตัดแต่งกิ้งผมเร่งให้มันโต
อืม เออเออเออ
โตไว้ก่อน
โอ้ เยี่ยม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 อืม
คือมาแต่งกิ้งทีหลัง
โอ้ นี่เชื้อราลงครับ อย่างนี้เชื้อราลงครับ
ลาดำ
นี่ลาลาลาลงครับ ต้นนี้เห็นไหมครับ ก็ก็ต้นโตพอสมควรนะครับ สี่ห้าหกปีเหมือนกัน
เขามาค่ายสิ้น
แต่ก็เชื้อรานะครับ เนี่ย ราใบดำราดำนะครับ
ว่า
อย่างนี้
ก็ไม่ก็ใส่พวกยาฆ่าราเนาะ
ครับเป็นราดำ
ผมบอกแล้วว่าบ่เชื่อผม
ครับ อืม เป็นเพราะอะไรครับ
ว่าผมไอ้เกษตรนี่
อ๋อ เถียงกันอยู่ <laughs>
อ่ะผู้หนึ่งบ่เรียนผู้หนึ่งเรียนมานะ
อ๋อคน คน คนที่ปลูกทุเรียนนี่คือ
เขาไม่ได้เรียนเขาไม่ได้จบแค่มสามไงพี่ชายนะ
พี่ชายเป็นคนปลูก
อันนี้พี่จบเกษตรไหมครับเนี่ย
ผมจบเกษตรมาไง
อ๋อ นี่จบเกษตรเหรอ
บ้านกลางครับ
โอ้เหรอ
พืช ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่น่าเก่งจัง เออ แล้วอันนี้แนะนำแล้วก็เลยไม่ฉีด ก็เลยเป็นแบบนี้
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ เป็นราดำหรือลาลาลาอะไร
ลานะครับลาดำนะ
ราดำนี้เนาะ มัน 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 มันกินใบแล้ว มันทำไมจึงเข้าต้นด้วย เนี่ย
ต้นเป็นแผลครับ
มันเป็น มันเป็นแผล มันก็เลยเข้า เข้า เข้าด้วย อ๋อ เหรอ เนี่ย มันลงรากไปแล้วเนี่ย
ลงแล้วครับ
มันเหลือแต่แก่นเห็นไหม มัน มัน มันแตกไปด้วยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีผิวที่มาปกป้อง
แต่มันก็ทนจังอะ
โอ้ มันก็ทนทุเรียนมันชอบเจ้าของ มันรักเจ้าของนะ พูดตามหลักไม่ตายง่ายๆนะ
อยู่อุตรดิตถ์ลับแล
ครับ เนี่ย
เขาปลูกบนเขาเหรอ
ครับ เนี่ย
บริเวณพื้นเมืองเขานะ
ทุเรียนนี่
ไอ้ลงลับแลลินลับแลอย่างนั้นแล้วเขา
เป็นเป็นทุเรียนที่รักเจ้าของนะต้นไม้เนี่ย
แล้วเวลาสุกนี่คือรอมันร่วงอย่างเดียวอ่ะ
อืม
อืม
มันจะได้กินอ่ะ
ใช่ใช่ อ๋อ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 เนี่ย
แถวอุตรดิตถ์อ่ะ
หักแล้วเนี่ย เนี่ย หัก หักไปแล้วนะครับ เนี่ย ดูแล้วน่าจะเป็นเชื้อราอย่างว่านั่นแหละครับ
มันผูกแล้วครับ
มันลงข้างนึงนะครับ อีกข้างนึงเนี่ย มันก็แบบ
มันมันมีเนื้อมันอยู่
โอ้โห แต่ไม่ได้ฉีดไง และแนะนำก็ไม่
แค่แค่
ฉีดใช่ไหมครับพี่ชาย ฉีดไหมครับ
หลังๆมาเริ่มซีดแล้ว
เริ่มฉีดแล้ว เริ่มเชื่อแล้ว <laughs>
เอาผมผมต้นเดียวผมบอกให้เป็นอย่างนี้
ครับ
ของแกมีนะ
มีไหม
มีงามด้วย
เอ้า ไปดู ไปดู เอา เอา แนะนำให้หน่อย ไหน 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 ต้น ต้น อ่า นี่คนคน
ต้นเดียวผมปลูกไว้
เอ อ เห็นไหม คน คนจบเกษตร
ของแกของแกงามครับต้นนี้เลยของแกงาม
ก็ไปปลูกส้มโอนะครับ แต่คนไม่ได้จบเกษตร ก็กลับมาปลูกทุเรียน <laughs> มันสลับกันนะครับเนี่ย แต่ไม่ธรรมดานะครับ เห็นไหมขนาดไม่เรียนยัง ยัง นู่น ห้าหกเมตรนู่น ยอดนะครับเนี่ย
มีลูกด้วย
มีลูกอีกต่างหาก อันนี้ถ่าย
อ่าลูก
ถ่าย ถ่ายไปแล้ว
ต้นนั้นก็มีต้นนั้นก็มีลูก
ขอซื้อได้ไหมสักลูกเนี่ย ผมอยากชิมจัง
มันจะบ่สุกเลยวะครับ
เอ๊ะ เอ้า ก็จะไป ไป ไปแก่แล้วเนี่ย
บ่รู้ว่าเขาอ่ะเจ้าของเขาบ่ได้ชิมเนี่ย
เออ เอาเลย <laughs> โอ้ย
ส้มโอผมมาติดให้กันยังโอเคเลยนะ
ครับอยากอยากจะชิมว่ามันมันมันจะเนื้อมันเป็นแบบไหนหวานไหมมันไหมกรอบไหมหรือว่ามันนุ่มเหมือนกับที่อื่นไหมอะไรอย่างนี้เนาะ
เมื่อกี้ผมขอแล้วสองคนนี้ไม่ซื้อหรอ ส้มโอเขางามจริงผมก็ยัง
ครับ นี่ส้มโอของ
ของคลองสีฟันยังไม่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ผู้ที่ นี่ครับนี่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 ส้มโอนะครับนี่คือฝีมือของผู้เรียนเกษตร
อันนี้ผม
โดยตรงนะครับ
ผิวมันบ่สวย
เนี่ยนี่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 
ผมไม่ได้ ไม่ได้เอาอ้อยมาซีด
ไหนไหนไหน
นี่ไงทุเรียนเขาครับเนี่ย
แล้วมันแก่หรือยังเนี่ย
ยังครับ
เอ้าก็กะว่าจะลองชิมสักลูกไม่ได้เหรอ
มันโอเคครับ
เนี่ยว้าย <laughs> มันร่วงนะผมจับดู <laughs>
โอเคครับมันพัง โอเคให้เราเนี่ย เอาไปลองมันก็ได้ก่อนครับ
อันนี้แก่ไหม
เออทำไมมันร่วงล่ะถ้ามันไม่แก่
เหรอ
ไม่รู้กันครับ
มัน
มันติดกันเดี๋ยว
เออมันติดมันติด
เอาไปลองมั้งครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมาก
เนี่ย
ก็เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปเพื่อให้สมาชิกได้รับทราบว่าสวนโอ้โหดูจับส้มโอโชว์ดิลูกดีมากเลยไหมเกษตร
มันแก่
<laughs> นี่จบจากเกษตรโดยตรงครับอุดมสมบูรณ์มากเห็นไหมหนู
เพิ่งเพิ่งเป็น
หนูดีมากเลยครับ
ผิวมันบ่งามผมไม่ได้ฉีดยาผิวมัน
วะนี่นี่นี่ทะลุทะลุทะลวงนู่นนู่น
สองร้อยต้น
ว่าผมว่าต้องได้มีโอกาสได้มาถ่ายอีกหลายหลายครั้งเลยนะครับนี่สวยรอบด้านเลยครับมีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
แกบอกสี่ไร่เนาะสี่ไร่สองร้อยต้นเนาะ
สี่ไร่ ระยะห่างห้าเมตรเนาะ
เอาตาไปคนละลูก
เอาเอาเอามาให้อีกโอ้โหดกจริงๆเลยดกมากเลยครับเนี่ย
ของเราลูกนี้นะของผมลูกนี้นะ
ครับอ่าได้เลยได้เลย อันนี้ดูแลยังไงครับเนี่ย
ครับ
แชร์องค์ความรู้
ก็ปกติครับผมก็ฉีดยาพร้อมส้มโอยแหละ
ให้หน่อยครับ อ๋อ แล้วแล้วแล้วตอนปลูกนี่ทำยังไงเอาลองแนะนำให้ให้
ปลูกผมกับใช้ปุ๋ยคอกขุดหลุมสั่งส้มโอเนี่ย ผมไม่ได้เน้นว่าเอาดินมาสุ่ม
อ๋อ อืม
ที่เอาวางไว้ข้างบน
อืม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 
ปลูกธรรมดามัน
<laughs> เออ
แล้วน้ำไม่ท่วมเนาะ
บอกครับ
บริเวณนี้มันโคกเออมันเป็นโคกเป็นดินหินนะครับเป็นดินหิน
ลวดทรายครับ
ครับแล้วแล้วอ๋อล้วนทรายโอ้ก็ดีดิเหมาะเลยถ้าล้วนทรายแล้ว น้ำนี้ให้ยังไงครับเนี่ย
อันนี้ผม
วันละครั้งไหม
มันแห้งผมก็ให้
อ๋อแห้งแล้วค่อยให้
อืม
คือเจ้าของคิดถึงเมื่อไหร่ค่อยมา <laughs> ประมาณนั้น
สามมื้อ
สามสามวันให้ครั้งหนึ่งเออ
ผม ผมอัดโดนเนี้ยสองชั่วโมงวะ
อ๋อสองชั่วโมง
ผมไม่ได้เสียค่า
เออก็คือเจิ่งนองไปหมดแหละครับสองชั่วโมงนะ
ผมไม่ได้เสียค่าไฟดิ
หัวสปริงเกอร์หัวเดียวใช้โซลาร์เซลล์หรืออะไรครับ
โซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อก็ยังว่า
แปดแผง
ครับไม่เสียค่าไฟพร้อมที่จะให้เต็มที่แต่ลำต้นมันแตกเป็นเพราะอะไรครับเนี่ยเนี่ย
ก็ไม่รู้กัน <laughs> ถามผมผม
อืมเดี๋ยวแต่ก็ก็มีแตกเนาะ
ผม
อันนี้แต่งกิ่งไหมครับยังไม่แต่งเนาะ
แต่งแต่ข้างล่างนี่เนี่ยถึงไม่ได้แต่งฮะ
แต่งไหม อ๋อแต่งแต่ด้านล่างแต่ด้านบนยังไม่ได้แต่งก็ถือว่าถี่จัดอยู่นะครับ
อืม
แล้วให้ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า
ครับ
ปุ๋ยเดียวกันกับไอ้ไอ้ไอ้ส้มโอนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเป็นอันเดียวกันซื้อถุงเดียวกันกินทั้งสวนอะไรประมาณนั้น <laughs> เออแล้วแล้วปุ๋ยทางใบนี่แหละครับเนี่ยทำไมมันเขียวมันดีจังเนี่ย
ฟาดมันไซนะครับ
อ๋อพัดมนชัยเอ้าแล้วแล้วสวนนั้นก็อาจจะเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
เหรอ
โอ้โห
หรือครับ
ที่สมองมันเสียแบบ
เนี่ย
เอามาซีดเฉพาะมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะซีดอีก
อืม เออใช่ใช่มันไม่คุ้มอ่ามันไม่คุ้มครับ
เออ
ก็หมายถึงว่าส้มโอกินอะไรทางนี้ก็ต้องกินด้วยนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ
เออ
เพราะว่าจับ มีมีต้นเดียว
ลูกอื่นจะเอาไปแก้อยู่
มีต้นเดียวแล้วจะไปซื้อเฉพาะมาปลูกมามาฉีดมันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ
มัน มันร่วงง่ายนะ ตาแต่มันนะครับนี่เลย
ก็ประมาณนั้นอืมเดี๋ยวผมดูใบนี้มัน ดูเหมือนยาค้างอยู่ครับ เป็นฮอร์โมนค้างค้างใบ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย สวยนะครับห้าเมตรนะนู่น
ขายครับ
ครับนู่นแต่ยังไม่ติดลูกนะครับ
แต่ถ้าถ้ามันแก่
ยังไม่ติดลูก แต่อันนี้อ่า
ถ้า ขายที่อบตก็เป็นไหวเขาก็
ครับ
สั่งที่ละยี่สิบสาม
แต่อันนี้พี่เขาปลูกเล่นๆนะครับเนี่ย
ซื้อกินกันนะ
ปลูกเล่นๆไม่ได้จริงจังว่างั้นปลูกเล่นๆนะครับแซมตรงส้มโอเพราะว่าอาชีพหลักก็คือเอาส้มโอเป็นหลักนะครับแต่ทุเรียนนี้ถือว่าแซมแซมตรงตรงที่มันว่างนะครับปลูกเล่นๆนะครับ
เริ่มแรกอีกก็ไปน้ำมาแล้ว
อันนี้ขนาดคนปลูกเล่นๆนั่นเนี่ย <laughs> โอ้โหดูครับติดดินก็มีครับเนี่ย
ไปตัดแต่งกิ่ง
ดกมากเลยครับนี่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  เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ว่าปุ๋ยปุ๋ยนี้ไม่ได้อะไรมากเนาะก็เป็นปุ๋ยสิบห้าสิบห้าสิบห้าทั่วไปแล้วก็ให้น้ำปกติดินดีน้ำดีแล้วก็ปุ๋ยปกติอยู่ที่อยู่ อยู่แล้ว ก็เหลือแต่ที่ว่าอ่านี่เนี่ยทางใบนี่ก็ถือว่าโอเคนะนี่ใบสวยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมเห็นหลายสวนแล้วที่ที่บอกว่า เอ่อฉีดอย่างหนึ่ง แล้วก็เอายาที่เหลือนั้นมาฉีดอีกอย่างหนึ่งก็ได้ผลเหมือนกันนะเออเนี่ยนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาฮอร์โมนมาฉีดใบส้มโอ เอาส้มโอเป็นหลักเหลือจากฉีดส้มโอก็มาฉีดทุเรียนเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ยังงามนะ เออนี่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 เออสมาชิกลองลองลองฟังดูนะครับเผื่อ อาจจะเอาไป เอาไปประยุกต์ใช้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยใบดูแบบโอ้โห ส้มโอดูครับเนี่ยเพจออกมาโอ้รัศมีทรงพุ่มนี่สี่เมตรนะครับ สูงก็ห้าเมตรประมาณนี้นี่คือเปรียบเทียบกับส้มโอนะครับประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวจะไปดูที่ว่าฮอร์โมนฉีดส้มโอนี่คือยี่ห้ออะไร
ที่จริงเขาก็ใช้พวกมันยิ่งดีแต่มันมีต้นเดียวไง
นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูธาตุอาหารนะครับรู้แต่ว่าเป็นยี่ห้อของอะไรนะ ฟาสมนชัยผมก็เพิ่งได้ยินผมก็ฟาสมนชัยหรือพาสมนชัยอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ได้ยินคำว่าฟาส ฟาสมนชัยเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าเป็นธาตุรวมสารอาหารรวมเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์หรือมีธาตุแต่ละตัวเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นเดี๋ยวจะพาตามไปดูนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกนะครับบางท่านมีธาตุเดี่ยวอยู่แล้วมีสารอาหารรวม เดี่ยวอยู่แล้วอาจจะใช้วิธีการหรือเทคนิคนะครับเอาธาตุ อาหารเสริมตัวนี้ธาตุเดี่ยวนะครับเอามารวมกันตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์บางทีอาจจะคิดค้นสูตรของสวนท่านเองก็ได้อย่างนี้เป็นต้นผมพยายามที่จะดู ข้อมูลนะครับทางเคมีให้ให้รับทราบทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือยานะครับ ก็ฝากติดตามไว้ในคลิปที่สองนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เพราะว่าจะไปดูหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ สูงแบบสุดยอดนะครับ งามเท่ากันทุกต้นนะครับ งามมากเลยครับ
เนี่ยผมเห็นตรงนู้นก็ผมว่า
สวยมากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในคลิปที่สองนี้สวัสดีครับ
ไอ้ต้นที่ ที่มันงามนะมันน้ำดินน่าจะ